สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเราจะมาทำหน้าที่ 68 และ 69 ยังอยู่ในบทที่ 10 เหมือนเดิมนะคะ เป็นเรื่องของจำนวนนับ 21 ถึง 100 วันนี้นะคะ ให้ทำแบบเมื่อวานนี้เลย ให้เติมรูปแบบที่หายไป มาดูก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องเติมก่อน ไล่ลงมาแบบนี้ 55 25 อันนี้ต้องเป็น 35 45 แล้วก็ 55อันนี้ 47 นี้ต้องเป็น 48 58 68 ข้างล่างนะคะ 31 ต้องเป็น 30 ไอ้ 32 ต้องเป็น 32 นะคะ ข้อนี้ต้องเป็น 32 ตรงนี้ 32 72 82 อันนี้ 60 70 80 แล้วก็ 100เติมตัวเลขในช่องว่างให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะได้คำตอบที่มันง่ายๆเอามาดูเลยค่ะ ดูนะคะ 5 ใช่ไหมคะ ต่อไปเป็น 15 แล้วก็ 25 ที่โจทย์เขาให้มาเห็นไหม ที่นี่มันให้มาเหมือนกัน ต่อไปต้องเป็น 35 เห็นไหมคะ ก็ไล่ลงมาเลยจนถึงสุดท้ายของสีชมพู ช่องสุดท้าย 35 45 55เป็นแบบรูปของจำนวนที่อันนี้มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มันไล่จากข้างหน้าไปข้างหลังก็คือการเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละ 10 เห็นไหมคะ เป็น 5 15 25 ทีละ 10 เพิ่มขึ้น ทีละ 10แบบนี้นะคะ เพิ่มขึ้นทีละ 10 ต่อไป 98ไล่จากข้างหลังมานะคะ นักเรียนจะต้องเติม 48 มาจากข้างหลัง 48 58 68นี่เห็นไหมคะ48 58 68แล้วก็มา78ไล่มาจากข้างหลังเป็นวิธีลดลงอันนี้ลดลงทีละ10เหมือนกันนะคะ ลดลง ทีละ10ข้อที่เหลือเนี่ยลองทำดูนะคะ เหลืออีกหนึ่งข้อต่อไปหน้านี้ เขาให้ เติมส่วนหนึ่งของตาราง ร้อยเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ วิธีเลยนะคะให้ดูในตารางหน้านี้เลข4ใต้เลข4คืออะไรคือ14เห็นไหมคะก็เติม14ข้าง14คือ15ข้าง15ไปก็คือ16ข้าง16คือ17แบบนี้เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยอันนี้เหมือนกัน24ข้างล่างเลข24คือเลขอะไรนักเรียนก็ไปดูใน ตารางที่ อีกหน้าหนึ่งนะคะ ไปดูได้เลยอันนี้เหมือนกัน65ข้างล่าง65คืออะไรข้างนี้65คืออะไร ส่วนข้อข้างล่างนะคะดู นักเรียนจะต้องเริ่มจากตรงนี้53ใช่ไหมไปดู53มาดู53นะ แล้วมาดูตรงนี้ มันว่างไป1ช่องมันว่างไป1ช่องแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น52ไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ ข้างหน้าต้องเป็น51ข้างล่าง52ก็ต้องเป็น62อันนี้ต้องเป็น63แล้วก็64ข้างล่าง63คืออะไร73ถูกไหมคะ อันนี้พอไป64นี้ต้องเป็น65 65ตรงนี้ต้องเป็น75ตรงนี้ต้องเป็น61อันนี้ต้องเป็น71แบบนี้ เห็นไหมคะอันเนี้ยตรงนี้มันจะเป็น61ตรงนี้มันจะเป็น54ตรงนี้มันจะเป็น65แต่นักเรียนไม่ต้องมาเขียนไอช่องที่มันไม่มีช่องนะคะ ที่มันไม่มีที่ขีด ที่มันไม่ได้อยู่ในกล่องนักเรียนไม่ต้องเขียนจำนวนนั้นนะ อันนี้ก็74 72เนี่ยเห็นไหมคะง่ายๆเลย ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องไปเขียนนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆจะได้ไม่งง ส่วนข้อที่เหลือนักเรียนลองทำเองดูนะคะ ค่ะวิชาคณิตศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ